สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้จารย์พีขี้เล่า จับปลามาหา ยิงป๋าเนาะ ยิงป๋าใช้ปืนลมเนาะปืนลมไทยประดิษฐ์เขาเนี่ย ยิงป๋านะครับตามคลองใกล้ๆบ้านเนี่ยหลังบ้านนะครับ วันนี้ได้ได้มาสี่ห้าตัวละนะครับมัน ถ่ายบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่าอยู่บน <laughs> เก๊าไม้ก็เลยหาโอกาสถ่าย ตอนที่ยิงแล้วนะครับให้ดูผลงานนะครับแล้วจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่ามันบรรยากาศเป็นไงบ้างเนาะ สำหรับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เราจะยิงที่คลองสาธารณะนะครับ นี่คือคลองสาธารณะ นะครับ ยาวพด นะครับ ได้มาตัวแล้วนะครับ ลุ่มนี้นะครับ เจือกขึ้นมา ตัวปอใหญ่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเป็นปลานิลครับปลานิลกับปลา หมอกฝ่ามือนะครับหมอกฝ่ามือนะครับ นะครับ ได้มา หนึ่งสอง สามสี่ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวครับ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยว จะได้จะ เอาลงให้พอในคลิปนะครับใน ในช่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับดูผลงานใหม่ๆนะครับ วิถีแบบบ้านๆ ยิงปลา ปักเบ็ด นะครับช่วงว่างการว่างงานนะครับเนาะ วันนี้ใช้ภาษาเมืองสักหน่อย <laughs> ขอบคุณครับ ครับ อันนี้ก็คือ ผลงานรวมนะครับเนาะผลงานรวมวันนี้นะครับ เช้านี้ ประมาณชั่วโมงนะครับไปตั้งแต่เก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งละ นะครับ ทำปลาแดดเดียวดิ โอเคครับขอบคุณครับ